สำบายดีทุกคนสำบายดียามมื้อเช้าโอ้
อุ้ย
อุบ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 
อุ้ย อุ้ย
อะอย่างน่าเนี่ยบ้านเรือคลองก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวเจ๊โอ
ก๋วยเตี๋ยวเรือในคลอง
ก๋วยเตี๋ยวในคลองอ้าวมาอยุธยาต้องได้กินก๋วยเตี๋ยวอยุธยาสิ
โอ้ เนาะ
อืม ป้าเดี๋ยวพาไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านดังอีกร้านหนึ่งในอยุธยานะฮะริมคลอง
โอ้ แม่น แม่นชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวในคลอง
บ้านริมคลอง
บ้านริมคลอง
ก๋วยเตี๋ยวเรือริมในคลองบ่
อือฮึ
อ๋อรูปปั้นบ่นี่นะ
โอ้ หวาย
โอ้ยผู้ใดไปขังคุณเนาะ
<laughs> คันใครเอามาอะไรเลยค่ะ <laughs> เขาว่าว่า
ใครเอามากันไร้ซากเฮา
เลี้ยงเลี้ยงหมาก็เลี้ยงห่านนี่เลี้ยงตัวเด็กก็ได้ตัวเด็กก็ไล่คือกัน
เลี้ยงห่านมัน
โอ้นี่เด็
เลี้ยงห่านได้กินพร้อมนะ
<laughs> ก๋วยเตี๋ยวเรือในคลอง ก็คือแบบเฮาอ่ะเห็นรีวิวเนาะ เลื่อนไปแล้วเห็นรีวิวทุกคนแล้วบรรยากาศก็คือแบบไดอ่ะ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวแซ่บพร้อมเขาว่าเขาก็เลยจะมาตามเขาเจ้า
เขาว่าก๋วยเตี๋ยวแซ่บเฮาโอ้โหยังบ่ได้กินเราต้องได้กินก่อน
แม่ เออเขาว่าแซ่บเลย
แม่นบ่
แม่เขาว่าแซ่บเขาก็เลยต้องมา
เอาเอาเอาก๋วยเตี๋ยวอยุธยามันดังนะมันดังไปทั่วประเทศไทย
<laughs> เนาะ เออ
เพราะว่าอย่างน้ำซุป
น้ำซุป
อ่าลูกชิ้นที่
เออ เข้มข้น
แท้ๆ
อือฮึแท้ๆเลย
เออ เส้นที่เหนียวนุ่ม
เหนียวนุ่ม
เออไปเบิ่งกันดีกว่าถึงแล้วเมื่อกี้เขาเข้าอีกทางนึงอ่ะ
ชุ่มฉ่ำ เนาะ
มันบ่ฮอดมันเป็นขัวไม้อันเป็นสะพานไม้นี่เนาะ
มันเป็น สะพานไม้นี่เนาะ เจ้าตันไว้บ่ให้เขา เขาก็เลยได้มาทางนี้เด้
นี่แหละเนาะนี่ว่า ที่เข้ามาดีสะพานนะเขาชี้ฮอดแล้วเจอสะพานก่อน
มาถึงแล้ว <laughs> มาถึงแล้วมีลานจอดรถให้กวางพร้อม
เออ แล้วกันว่า คนมากกินหลายปันใดคุณมีคนลานจอดรถ
เนาะ มีลานจอดรถของอาทุกคนเมื่อกี้ก็คือแบบเขาขับมาทางพุ้นอะเนาะเขาขับมาทางพุ้นแล้วมันเข้าบ่ได้ก็เจ้าตันไว้ น่าจะขัวไม้ก็น่าจะบ่แข็งแรงขนาด
เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดู
เนาะ น่าจะบ่แข็งแรงปานใด เขาก็เลยบ่อยากให้อ่ะขับรถเข้า ตะกี้กะเขาน่าจะเที่ยวอยู่
คลอง คลองคลองคลองที่
คลอง
เชื่อมโยงกับเอ่อแม่น้ำป่าสัก
แม่น้ำป่าสัก
อืมคลองนี้แหละ
อืม
คลองนี้แหละเมื่อกี้เรามาทางนั้น
มาทางนั้นละ <laughs> โอ้
ทางนั้น อืม เนี่ยคลองที่เชื่อมโยงกับแม่น้ำป่าสัก
สมชื่อเลยเนาะ ร้านก๋วยเตี๋ยวริมคลองในคลอง
ก๋วยเตี๋ยวในคลอง
มี อืม
ไม่บอกคือร้านซื้ออย่างหรอกก๋วยเตี๋ยวในคลอง
มีคลอง ก๋วยเตี๋ยวในคลอง
อืมเขาว่าเป็นร้านเขาว่าเขาว่าเป็นร้านแซ่บ
ร้านแซ่บร้านดังเลยอ่ะ
ร้านดังร้านแซ่บเอาให้เบิ่งกันน่าจะแซ่บอยู่อ่ะ
นี่เลยนี่มองนี้เลย เนาะ
น่าจะแซ่บอยู่
โอ้ค่ะ มาทุกคน ก๋วยเตี๋ยวเรือในคลอง มาเดี๋ยวเราจะมาโฮมเลยเนาะเดี๋ยวมาถอกใส่เลย อืม ไปเลย
เผ็ดโคตรเลย
แต่แซ่บแฮง แต่เราใส่มาเผ็ดหลายคน <laughs> ก็เลยมาถอกโฮมใส่กันเลยอืมอืมหมูสะเต๊ะ หมูสะเต๊ะทุกคน นี่ ซ้ำๆเลย อืม แซ่บ คำโตๆนะจ๊ะ
อืม
อืม แซ่บอะ แซ่บเลย แบบไม่ได้ปรุงเลยอะ ใส่แต่พริก แล้วก็ อืม
สเต๊ะครับหมูสเต๊ะหมูสเต๊ะอันนี้น่ากิน
อืม
อาหมูสเต๊ะอยุธยานะฮะ นี่ฮะเขาต้องกินกับน้ำอาจาดนี่นี่น้ำอาจาด
อ๋อนี่บอก
น้ำอาจาดแมน
อืม
ปุ๊บแล้วก็นี่
ใส่พริกใส่แตงกวา
เออโอ้โอ้
หอมโอเค
อ๋อ อืม
โอเค
ตีสองตีสามตีสี่ตีห้า
สอดแจง
อืม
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 รูนมันไหมเลยอ่ะแซ่บเลย ต้องมาลองนะ เมนูในร้านนี้ทั้งหมูสะเต๊ะทั้งก๋วยเตี๋ยวทุกคนอร่อยหมดเลย
ลองนะ แค่นี้ก็อิ่มละ ฮัลโหล
ฮัลโหล
อันนี้วัดอีหยัง
วัด
วัดพระ
พระพระศรีสรรเพชญ
ศรี สัน สันเพชรเออวัดพระศรีสันเพชรโดยวัดพระศรีสรรเพชญนี่ไอพาน้องปราดมานะฮะมีความโดดเด่นก็คือนี่ฮะเพิ่นมีเจดีย์อ่าปรางประธานนี้สามองค์เลยแปลกบ่
วัดพระศรีสรรเพชญ แปลกเลย
แปลกนะแล้วก็เป็นเอ่อถืออำเนิดคือกันก่อน เป็นที่สนใจของหลายๆคนนะให้เขามาเบิ่งเขามาติดตามว่าทำไมถึงมีสามองค์นะครับ โอเค เริ่มจากองค์แรกเลยนะฮะสร้างเจ้าอาจิลองให้เจ้าทายว่าองค์แรกที่เขาสร้างมาองค์ใด
องค์แรก องค์แรกเหรอ
แต่ละแต่ละองค์นี้สร้างบ่คือกันเออสร้างเอ่อคนละเวลา
คนละเวลา
เอาให้ทายองค์ใดองค์ใดองค์ใด
ตรงไหนบอก
องค์แรกองค์แรกองค์ใด
ตรงนี้เลย
เจ้าว่าองค์กลางกันบ่
ตรงกลาง
คำตอบก็คือ ผิด องค์แรกเอาให้ทายอีกทีหนึ่งองค์แรกเอา
องค์แรกวะ
องค์แรกองค์แรกองค์แรก อืมเอาได้ให้น้องปาดทายก่อนว่าองค์แรก ที่สร้างก็คือองค์ใดนะฮะ
ไม่ใช่องค์นี้
อยู่ทางทิศตะวันออก ปาดว่าองค์นี้ คำตอบก็คือ
เอา
ผิดครับ <laughs> เอาองค์แรกที่พุ่นเลยนะทิศตะวันออกนะฮะทิศตะวันออกอยู่ทางนี้
เอาเหรอ
ทิศตะวันตกอยู่ทางนี้ อ่ะเมื่อกี้เฮาตั้ง
เราทิศทิศตะวันออกเลย
เมื่อกี้เมื่อกี้เฮาตั้งอันนี้แล้ว
นั่นแหละว่าทิศตะวันออกซ้ายลงไป
เฮาตั้งเอ่อเข็มทิศไว้แล้วเฮาก็เลยมาเบิ่งอ๋ออยู่ตรงนี้เนาะที่นี่คือวัดพระศรีสรรเพชญ์นะจุดน่าสนใจนี่ก็คือนี่แหละครับพระธาตุ
เออ พระธาตุ
อ่าเป็นเขาเอิ้นว่าเป็น เป็นพระธาตุพระบรมธาตุนะครับ
อืม
มีอยู่สามสามองค์
สามองค์นี้
เป็นอย่างต้องมีอยู่สามองค์นะเรื่องมีอยู่ว่าจังสีเอาคร่าวๆเรากันนะ
มี
เมื่อปี สองพันสามสิบห้า นะ
บอก
สมเด็จพระรามาธิบดีที่สองนะครับเพื่อนได้สร้างอ่า เพื่อบรรจุพระบรมอัฐิของสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ หรือว่าเป็นพระบิดาของเพิ่นก็คือพ่อของเพิ่นนั่นแหละ
อ๋อ
นะเพิ่นได้มาสร้างเอาไว้ทางทิศตะวันออกอันนั้นบรรจุ เอ่อของ พระบรมไตรโลกนาถองค์นั้น ก็คือเสด็จพ่อของ
อ่ะอันนี้เสด็จพ่อ
ของพระรามาธิบดีที่สอง นะของพระรามาธิบดีที่สองแล้ววันนี้ต่อมานะฮะในปี สองพันสี่สิบสอง ก็ได้ส่งให้เจดีย์ สร้างเจดีย์องค์ต่อไปนะองค์ต่อมาคือองค์กลางองค์กลางคือองค์นี้องค์กลางนี้
องค์กลาง
กับองค์ซ้ำๆกันนะขนาดซ้ำๆกันแต่เขาเบิ่งยังซีคือคือใหญ่
เข้ามา
ต่างกัน
เนาะอืม
ก็คือเป็นพระเชษฐาต่างพระมารดาของสมเด็จพระรามาธิบดีที่สอง ในช่วงรัชสมัยพระบรมราชาธิราชที่สี่ นะ เพิ่นก็ได้สร้างเจดีย์ต่อนะ สร้างเจดีย์ต่ออีองค์องค์ที่สามอ่าองค์ที่สามนี้ทางทิศตะวันตกนะครับอันนี้ก็สร้าง ให้สมเด็จพระรามาธิบดีที่สองนะครับซึ่งเป็นราชบิดาของสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สี่ อืมนั่นแหละ หรือว่าพระหน่อพุทธางกูลนะครับรวมเป็นสามองค์ในปัจจุบันเลย นี่แหละก็เป็นที่บรรจุอัฐิของพระมหากษัตริย์ในอดีต นะ ตะกี้ก็สร้างองค์คุณก่อน เสร็จแล้วก็มาสร้างองค์กลาง เสร็จแล้วก็มาสร้างองค์นี้ อ่า
แบบนี้นี่เอง
แต่ ทั้งสามองค์นี้สร้างคือกันเบิดแต่ต่างเวลาต่างวาระต่างรัชสมัย ต่างพระมหากษัตริย์อ่าก็สร้างไว้เพื่อบรรจุอัฐิ
อันนี้เขาจะสร้างก่อนที่พระมหากษัตริย์เสียมันก่อนบ่
ฮะ กะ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 เฮากับบ่ฮู้กันตรงนี้
เฮาว่าน่าจะก่อนนะ
เอ่อกะบ่กะบ่ฮู้กันแล้วก็มีเจดีย์บริวารจังซี่ล้อมรอบ
น่าจะสร้างไว้ก่อน
เจดีย์บริวารล้อมรอบอ่าทางพุ้นประดิษฐานเป็นเอ่อ เป็นเป็นเป็นวังเป็นเป็นพระอุโบสถ อ่าทางทิศตะวันออกเป็นพระอุโบสถ นะแล้วก็ทิศตะวันตกก็มีพระอุโบสถหลังเล็กแล้วก็มีมีพระพุทธรูป เอ่อพระพุทธรูปไปเบิ่งเอาก็ได้องค์บักใหญ่อยู่พุ่นอืมและวัดแห่งนี้ก็มีความสำคัญทางพุทธศาสนา เป็นอย่างยิ่งนะ เอาเดี๋ยวใดให้น้องปาดพาพาเบิ่งนะพาเอฟ
โอเค
ซี เบิ่งนะ
โอเค
โอเค เธอมาทำอะไรที่นี่
มาดูประวัติศาสตร์ของอยุธยา
นี่งามวะ
โอ้งามแฮงอ่ะ
คือสวรรค์ชั้นดาวดึงส์วะ
แม่นแบบเป็นการก่อที่แบบ
<laughs> อ่ะ
มันยากเลยล่ะ
ก่ออิฐถือปูน ก่ออิฐถือปูนเขากะโอ้คำนวณยังไดเนาะให้มันกลมเนาะ
เนาะ
คนสมัยตะกี้เขาก็สุดยอดอยู่ อืมเขาก็มีระบบของเขาอยู่คำนวณ ทาง ฟิสิกส์วิทยาศาสตร์
แม่น คนเก่งเนาะ
คณิตศาสตร์ทุกอย่างร่วมตัวกัน
คนสมัยตะกี้เก่งอยู่ได้เนาะ
กว่าจะมาเป็นเจดีย์แต่ละองค์นี่ก็บ่ธรรมดา
เฮ็ดแบบนี้นะ อืม
เออก่ออิฐถือปูนเอาอิฐน้อยๆมาเลี่ยงกันนะ มาเลี่ยงกันแล้วก็ ผสมปูนเข้าไป ปูนในสมัยกี้น่าจะผสมอย่างไหมน่าจะผสมอย่างสักอย่างนี่แหละเพื่อให้มันเหนียวมันเหี่ยว ปูน
อันพระธาตุบริวารนี่น่าน่าจะมีอันอาทิแบบ
หืม เฮากับบูคือกันว่าเพิ่นเอาไว้เก็บอย่างนะ
คิดว่า เนาะ
น่าจะเก็บอัฐิหรือว่าเก็บ
เพราะว่า ของอ่า มือขวาอีกอย่างสักอย่างคือคือแบบเออ
เออน่าจะน่าจะมือ มือขวามือซ้าย
เออประมาณนี้
<laughs> ขององครักษ์หนักมากกว่า
แม่นแม่นอาจจะแม่น
องครักษ์ผู้ที่เก่งๆอ่ะเขาก็จะเอามาเก็บไว้นี้เนาะ
แม่นอาจจะแม่นนะคะว่า
ก็คือ ก็คืออันนี้แหละก็คืออย่างก็ คือธาตุนะธาตุเก็บกระดูก
แม่นแม่น
ธาตุที่บริวารล้อมรอบนะบริวารล้อมรอบเอ่อ
จะเป็นอาโมกอามาตย์ประมาณนี้นะ
เออประมาณนั้นแหละเดี๋ยวเราออกซ้าย
อืม
น่าจะ น่าจะเก็บกระดูก
อืมประมาณนั้น
ของบริวารนะฮะของเอ่ออันนี้นะจอมทัพต่างๆนะที่ได้นักรบต่างๆที่ได้เสียสละเลือดเนื้อเจ้าของไป
เพื่อประเทศ
อันนี้สันนิษฐานเอานะ นี่องค์นี้เอียงปะ
อ๋อแม่น
องค์นี้เอียง
เนาะ
อืม เอียงบ่เจ้าวะ
อิหยัง
เอียงบ่เดี๋ยวบางจะดีองค์นี้เอียงนี่ เอียงเอียงก็เอียงตามดินดอก
แม่เอียงตามดิน
เพราะว่าเขาไม่ได้ฝังเขาไม่ได้ฝังเสาดิน
แม่เขาจะก่อเลย
อ่าบ่ได้มีเหล็กเป็นส่วนประกอบ ก็เลยเอ็นให้ยุบไปตามดิน เออตรงนี้เคยนะที่น้ำท่วมนะ ที่น้ำท่วมเอาพาน้องปาดมาเบิ่งนะครับพระธาตุเอียงนะฮะซึ่งเป็นพระธาตุที่อยู่รอบๆของเอ่อพระธาตุลักษ์เลยนะครับสามองค์
อืม
นี่น่าจะเป็นพระธาตุบริวารนะครับที่ตั้งรอบนะครับน่าจะบรรจุกระดูกของนักรบกระดูกของ ผู้ที่มีความสำคัญใน
แม่
เอ่ออยุธยาในช่วงนั้นนะฮะอันนี้สันนิษฐานเอาได้
เขาเขาก็คิดว่าแบบนั้น
สันนิษฐานเอา นี่ มีตั้งล้อมรอบ อาณาเขตของวัดเลย วัดพระศรีสรรเพชญ์นะครับความงดงามความโดดเด่นก็คือเอ่อเจดีย์ประธานสามองค์ซึ่งบ่มีเอ่อ วัดใดสร้างคือวัดนี้เจดีย์องค์ที่ใหญ่ๆนะฮะ เห็นบ่
แล้วแต่ละเจดีย์ก็จะมีอุโบสถ อุโบสถน้อยๆอ่ะ
อุโบสถอ่าคือว่าเรียกว่าฉิมอ่าอุโบสถจะมีอุโบสถอันนี้มีอุโบสถน้อยๆ
เอออุโบสถ ฉิม น้อยๆอยู่ข้างๆเอออยู่
อันนี้ทิศตะวันตกนี่จะมีอุโบสถน้อย
อ้าวบอก
อ่าอุโบสถน้อยอันนี้ก็อุโบสถน้อยคือกัน
อืม
ขนาดกลางอันนี้ด้านหน้านี่คืออุโบสถคือกัน แต่อุโบสถหน้าใหญ่นี้เขาจะไปสร้างอยู่ทิศตะวันออก
อ๋อทางนู้น
อ่าถ้าใช้โดรนใช้อย่างบินขึ้นเบื้องนี้จะเห็นว่าตรงกันเป๊ะ อ่า ตรงกันเป๊ะเลยนะเจดีย์ด้านหลังด้านหน้ากับด้านหลังตรงกัน เออเขาเอ็ดได้ยังไงอ่ะ
เก่งเนาะ
เออ โอเคปะ หลักการก่อสร้างของเขาในสมัยตะกี้นี่แบบน่าจะ ได้รับอิทธิพลมาจาก หลายๆมองเนาะ เฮากับบ่ฮู้กันว่าไผเป็นคนที่เออว่างผังเมืองว่างผังของวัดนี้ได้ละเอียดขนาดนี้เลยนะครับ บอกไว้ก่อนนะว่าถ้าย้อนไปประมาณสี่ร้อยกว่าปีนี้นะฮะ อืมสร้างได้ขนาดนี้ก็สุดยอดเลยอันนี้ก็เป็นพระอุโบสถด้วยกันนี่นี่
แม่น
เดี๋ยวเขาไปยั้งเบื้องหน้าดีกว่า กำแพงก็ยังสมบูรณ์อยู่ กำแพงก็ยังเป็นกำแพงอยู่ แต่ยอดเจดีย์ตรงนี้หายไป อาจจะเกิดจากฝนตก
อืม
ฟ้าผ่าลมพายุ
ก็เลยฮัก
นี่นี่เจ้าเบิ้งตัวนี้มาเบิ้งนี่
โอ้
เขาเบิ้ง อันนี้น่าจะเป็นพระอุโบสถ คือกันเป็นเป็นวัด ทั้งเทิงนี่หลังคานี่จะเป็นไม้ ในช่วงที่ เอ่อสงครามหรือว่าการผุพังของไม้ ก็จะพังลงมา พังลงมาแล้วก็เขาน่าจะเอาออกอ่ะ อืมจินตนาการได้อยู่เนาะ
แม่นเป็นจินตนาการออกอยู่
ก็คือไม้มันผุลงมาก็เป็นเมืองร้าง เมื่อเขาคิดว่าเป็นเมืองร้างกับนักล่าสมบัติก็ตามมาบัดนี้ เออเป็นเมืองร้างเขาก็มาลื้อลื้อเอา อืม ปะไปต่อดีกว่า เข้าไปเบิ้งนะครับเป็นอุโบสถเป็นวิหาร ในการเอ็ดกิจกรรมทาง พุทธศาสนานะในสมัยตะกี้แต่ก่อน นี่ฮะด้านหลังนี้น่าจะเป็นมอง นี่ มีพระน่าจะมีพระประธานอยู่นี่องค์หนึ่ง จะมีสองชั้น จะมีสองชั้นชั้นแรกอะนี่เขาย้างออกไปทางพุทธเลยในเบื้องชั้นแรกอันนี้น่าจะเป็นชั้นใน
เนาะ
พระราชวังชั้นใน เขาก็ยังปรากฏเห็นเสาอยู่เลย อ่าปรากฏเห็นเสาอยู่
เนาะ
อันนี้คือชั้นนอก ชั้นนอกก็จะมีนี่ฮะ จะมีพระพุทธรูป ปกติก็จะมีพระพุทธรูปไปแหละตั้ง ล้อมรอบเอาไว้ น่าจะงดงามมะแต่ปัจจุบันก็เหลือแต่เสาไปละ เออ เหลือแต่เสาไปแล้ว
ไม่เสีย
ผู้ เจ้ายางไว้นะพี่เจ้ายางรัดรัดไปเลย
งดงามแฮง
งามบ่
งามเลย
ถือว่าใหญ่นะถ้าเป็น
ง่ายเลยอ่ะ
เออถือว่าใหญ่เลยอ่ะ
อย่าฮู้ได้นะบอลนี้อาจจะมา
ถ้าเป็นในอดีตเนี่ยเขาสร้างได้ยังไงอ่ะ
เนาะ
เออ ก็น่าแต่ช่วงที่ผุพังนะหลังคาน่าจะถล่มลงมา
แล้วประตูก็สูงสูงสูงแฮง
เออ หลังคาถล่มลงมาแล้วก็เหลือแค่อิฐ ที่ยัง ที่ยังคง ทรงแนวเห็นอยู่นะ อันนี้ประตูสูงมากเลยนะป้าเนาะ แสดงว่าเขาเอ็ดสูงอีหลี แล้วก็ก่ออิฐก็ยังหนาเลยอ่ะ เบิ่งดูว่าเขาก่อหนาซ้ำไหน เออถ้าถ้าบอกก่อหนาถ้าก่อบางๆนี่ก็คือถล่มเลยแหละนี่ก่อหนาย่างหนาเลย
แม่น
อืมย่างหนาเลยก่อก่อก่อขึ้นเพิ่นว่าก่ออิฐถือปูน ออกไปข้างนอกดู
อ๋อ
เขาก็จะเจอ นี่ฮะเจดี เจดี เจดี
แล้วก็เจ็บ
เออถ้าจะหูเลยว่ากำแพงนี่แปลกๆเห็นบ่ข้างบนน่ะกำแพงอะ กำแพงมีหูหอมมีหูคล้ายๆลวดลายของจีนเนาะ
เนาะ
คล้ายๆของจีนเป็นช่องระบายอากาศ เก็บอย่างสักอย่างแล้วอุโบสถทางพุ่นน่ะน่าจะเป็น เก็บอย่างสักอย่างเข้ากับโบฮู้กันอ่ะ
อาจจะเป็นโรคอาหารก็ไม่รู้
อืมโบฮู้กัน <laughs> โรงอาหารบอก
<laughs> แต่การจินตนาการเนาะ
อ๋อน่าจะเป็นโรงครัว
เอ้า โรงครัว
โรงครัวต้องมีปล่องระบายอากาศเนาะ
ของ หลวงของอย่างนี้เออทำนี้
อืม พุ่นน่ะก็ยังมีทางพีก็มีใบใบเสมาก็ยังหลายอยู่
อ๋อแบบซื้อมาบอก
อันนั้นใบเสมา
อืม
ปะไปต่อ โดดลงเลยบ่
รอยังค่ะนะ
<laughs>
ไม่มาไม่ถึงมันนี้
เฮ้ย สุดยอดเลย
แล้วมูเนี่ยมองนี่กับเจ้าไว้เห็นอย่างนี้
<laughs> มุ้ยไปหู
โอ้โหไม่รู้จะคนเลย
<laughs> มุ้ยไปหูต้องนักโบราณคดีให้เขามาอธิบายให้ฟัง เออส่วนมากนักโบราณคดี ก็ได้แค่สันนิษฐานไปคือกันแหละ เอาหลักฐานต่างๆมารวบรวมกัน เฮากับสันนิษฐานไปตามเฮาคือกัน <laughs>
อืม เลยผมออกทางนี้
ฮะ ไปเดี๋ยวย้างลงไปนะครับ เฮาจะเดินเป็นวงกลมอะไรนี่เฮาย้างเป็นวงกลมอะไรนี่ แล้วเราก็จะได้ไปหามงพักผ่อนอะไรเนี่ย โอ้เหมยเหมยได้ครับถ้าเกิดมาย้างอยู่นี่ฮะพุทธทั้งพุทธเป็นเจดีย์ เอ่อใหญ่สามองค์นะครับ ไปเดี๋ยวเฮาย้างเขาวันนี้ดีกว่า ยาวๆเลยครับยาวๆเลยเดี๋ยวพาน้องปรารถนาไปอ่านป้ายดูว่าคืออย่างป้ายอยู่ด้านหน้าน่ะ
โอ้ยิ่งใหญ่เลยมองนี้
เออ อันนี้ก็แห่งยิ่งใหญ่เดี๋ยวให้น้องป้าไปอ่านป้ายก่อนครับแล้วเราจะเข้ามาเบิ่ง อีกเอ่อพระอุโบสถหนึ่งนะครับอีกเอ่อวิหารหนึ่งครับวิหารนี้ใหญ่มากเลยครับน่าจะเป็นวิหารลักเลยนะฮะ ใหญ่มากเลยฮะ เบิ่งต้นเสากับหูครับโอ้โหหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดสิบสี่ต้นด้านใน ต้นยังใหญ่เลยนะฮะ
อันนี้จะเป็นวิหารหลวง
นี่คือวิหารหลวงกันปะ
วิหารหลวง
นี่แหละวิหารหลวงทิศตะวันออก
ที่มีพระองค์ใหญ่ที่หล่อที่อันหล่อด้วยทองคำ
นี่แหละ อ๋อ
ทางพูดทางเทิง
อยู่นี่เห็นปะ
ไม่เห็นอยู่นี่เลย
นี่คือวิหารหลังใหญ่ที่สุดในวัด
วิหารหลวงเลยแหละ
แห่งนี้นะครับวัดศรีสรรเพชญ์ วัดพระศรีสรรเพชญ์เพราะว่าเออ เพราะว่าอย่างฮูบอวิหารนี่จะอยู่ทางทิศตะวันออก วิหารตั้งอยู่ทิศตะวันออกคือวิหารใหญ่ ใหญ่สุดเลยเอาไว้ประกอบเอ่อ เอ่อเขายังก็คือ ทางพุทธศาสนานะ
ที่กับทางศาสนา
นะ เออทางพุทธศาสนาเฮาก็ยังเห็นลวดลายเก่าอยู่ได้เดี๋ยวไปเบิ่งลวดลายเก่านี่ยังมีลวดลายเฮาเห็นเรือเฮาเห็นอยู่ตั้งแต่สมัยนั้น นะถ้าเกิดนี่ถ้าเกิดมีลวดลายนี่เฮาก็จะบ่เห็นลายอิฐ ตอนนี้เฮามาเฮาเห็นแต่อิฐหมดเลยนี่คือลวดลายในสมัยตะกี้แต่ก่อน
อืม
ก็ยังหลงเหลือให้ นะ ศิลปินในสมัยตะกี้เขาก็วาดลวดลายเก็บเอาไว้อยู่ก็จะเจอลวดลายบ่กี่มองครับส่วนมากก็แตกออกไปเบิดละ
มีบ่หลาย
แตกร้าวออกไปเบิดละ <coughs> เบิ่งเสาแน่นี่
อืม
โอ้เสา อืม
ต้นหยังสัก
ยางค่อยเบิ่งก็ได้วิหารหลวง
ต้นหยังเนาะ โอ้
สุดยอดเลย เสาต้นใหญ่ช่ำใดเบิ่งเหรอยืนยืนไกลด้วย ปาด
โอบประมาณสามคนอ่ะ
สามคนสี่คนโอบพุ่นละ แสดงว่านี่คือวิหารวิหารลักเลยอ่ะวิหารหลวงเลยอ่ะ
นี่นี่ นี่เป็นเจ้าสุเทพอยู่นี่
เสาเขา
มีเสาแบบนี้นำ
หินศิลา
เออมีหินศิลานำ
มีหินศิลานำ
นี่เด็กหินศิลา
เสาก็จะต้นใหญ่เออฐานจะเป็นหินศิลาเพราะว่าอย่างให้แข็งแรงนะแข็งแรงแข็งแรงแข็งแกร่ง
แม่น แม่น หินศิลามันแข็งแรงอยู่แล้วเนาะ
อืม เป็นหินศิลา
ทองคำมันยัง
โมเมน คุณละ ทางพุทธนะฮะสุดยอดเลย โอ้โห น่าจะสูงมากเลยอ่ะสูงประมาณ สิบเมตร สิบกว่าเมตรสิบห้าเมตร ยี่สิบแปดเมตรยี่สิบเมตรไปน่าจะสูงประมาณยี่สิบเมตรเสานะเสายี่สิบเมตรเจ้าคิดเบิ่งเอาวะต้นสำใด แล้ว มันล้มลงมาเห็นบ่ เขาเก็บเศษซากออกไปเบิดแล้ว อ๋อ วิหารแห่งนี้นะฮะตะกี้เคยสมบูรณ์มาก่อนแล้วก็มีปล่องนี่ปาด
ปล่องระบายอากาศ
ปล่องระบายอากาศ อ่าปล่องระบายอากาศ นี่ฮะ
มีปล่องระบายอากาศอยู่ตรงนี้นะ
ปล่องใหญ่เด้ ปล่องใหญ่นะ อืม
ใหญ่แฮะ
สุดยอดเลย เอาภาพมาเบิ่งความอลังการตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจน้องพัฒนาเพิ่นบ่เคยเห็นนะฮะ
ไม่เห็น
นี่คือประวัติศาสตร์นะครับก่อนที่จะมาเป็นเอ่อกรุงเทพมหานครนะครับก็มี กรุงสุโขทัย อยุธยา ธนบุรี
เสาต้นนะ
กรุงเทพมหานครเออสืบต่อกันมานะฮะแต่นี้เราได้มายืนอยู่ที่อาณาจักรอยุธยานะฮะเมืองเก่านะครับเมืองเก่าที่ถือได้ว่า ตอนนี้ก็สามารถมา มาเที่ยวได้นะครับมาเยี่ยมชมนะครับตึกเก่าๆนะครับโบสถ์เก่าๆ แล้วก็ สถานที่สำคัญสำคัญหลายมอง เฮาเบิ่งตึกเก่าแล้วบัดนี้ต่อไปเฮาอาจจะพาไปเบิ่งส่วนที่ยังบ่ถูกทำลายมีแค่ อันเดียวเท่านั้นเอง จะคือวัดอย่างนั้นไปเบิ่งกันนะฮะ
โอเคเดี๋ยวรอชมนะคะ
เอาตอนนี้เฮาเก็บภาพบรรยากาศที่วัดศรีสันพัดศรีสันเพชรก่อนนะครับ กับน้องปรารถนานะฮะเฮาต้องเอาไปไหว้พระข้างนอกอีก
ในวิหารหลวงนะมีอย่างเดียวที่สมบูรณ์
นะ
มองนะเห็นไหม
<coughs> ไหน
บัวทั้งเทิงบัวเสา
โอ้บัวนะบ่
บัวเสานะ
อ๋อตรงนั้นน่ะเสาเสาเสา
นี่มันเป็นอย่างเลยยังงามเลย
อืมอืมอืม
งามเลย